สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTC Gamer มีจุดนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Garena Free Fire ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ Free Fire ของเราเนี่ยมีอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ไปกันเลย
เพื่อนๆเคยคิดไหมครับว่าถ้าเราได้ร่วมงานเกมกินไก่อย่าง ฟรีฟาย ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะพบเจออะไรบ้างเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหมล่ะช่วงนี้นะครับผมก็ติดการ์ตูนตัวหนึ่งมากๆเลยนะครับมันเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับหนึ่งคนได้เข้าร่วมเกมอย่าง FreeFire จริงๆผมติดเรื่องนี้มากอยากดูว่าเขาจะเอาชีวิตรอดแบบไหนการ์ตูนที่ผมอ่านเนี่ยนะครับผมใครอยากจะอ่านตามผมเนี่ยก็เข้ามาดูได้นะครับผมที่แอป iManga นะทุกคนและแอป iManga นะครับผมเป็นแอปอ่านการ์ตูนที่ภาพสีรูปสวยเนื้อหาดีและยังมีการ์ตูนให้อ่านฟรีด้วยแอปนี้โหลดง่ายได้ที่สำหรับขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์คำว่า iManga ใน Play Store แล้วก็กดค้นหาได้เลยนะครับสองทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็เปิดใช้งานฟรีได้เลยหรือว่าจะกดโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมผมได้ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนแนวการ์ตูนนะครับผมนะก็จะมีทั้งผู้ชายนะครับสไตล์แบบเท่ๆบู๊บูหรือว่าสไตล์ผู้หญิงนะครับความรักโรแมนติกดราม่าอะไรประมาณนี้ก็มีครบทั้งหมดเลยและภาพยังสวยดูดีเนื้อหาสนุกเปิดอ่านได้ทุกวันอีกด้วยนะครับและแอปพลิเคชัน iManga ตัวนี้เนี่ยก็อัปเดตการ์ตูนมังงะนะครับผมใหม่ทุกวันนะครับสามารถตามไปอ่านกันได้ทุกที่เลยนะฮะและนอกจากนี้ยังไม่พอนะครับตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชัน iManga นะครับยังจัดกิจกรรมแจกเพชรฟรีนะครับในหน้าแฟนเพจนะครับเออหนึ่งเลยนะครับง่ายๆเพียงแค่โหลดแอปพลิเคชัน iManga แล้วก็ให้ ห้า ดาวของแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมใน Facebook Fanpage ของแอปพลิเคชัน iManga นะครับแค่นี้ทุกคนก็ได้รับเพชรฟรีแล้วนะครับแอปดีๆอย่างนี้เนี่ยทุกคนอย่าพลาดนะครับไปโหลดกันได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมได้ทำการปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโหลดก่อนมีสิทธิ์ได้เพชรก่อนแน่นอนฮะ
กิจกรรมใหม่ของขวัญซานต้าเติมครบได้เพชรคืนเต็มเป๋าเติมครบหนึ่งร้อยเพชรนะครับจะได้เพชรคืนถึงหนึ่งร้อยเพชรเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เติมสามร้อยเพชรนะครับจะได้เพชรคืนห้าสิบเพชรนะครับแล้วก็เติมห้าร้อยเพชรจะได้เพชรคืนห้าสิบเพชรนั่นเองนะครับก็กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเติมนะครับเพื่อรับของขวัญจากซานต้าเนี่ยก็สามารถมาเติมได้เลยนะครับผมนะทุกคนครับสูงสุดถึงสองร้อยเพชรเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนบอกเลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับทุกคนต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมที่จะได้รับบัตรสร้างห้องนะครับเอาตัวรอดครบหนึ่ง ร้อยแปดสิบ นาทีนะครับรับฟรีไปเลยบัตรสร้างห้องนะครับนะในกิจกรรมที่มีชื่อว่าสุขสันต์วันศุกร์นะครับส่งท้าย Friday นะครับทำกิจกรรมให้สำเร็จเพื่อรับของรางวัลนะครับก็คือลงไปเล่นเอาตัวรอดให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนั่นเองนะครับกิจกรรมตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้อง Booyah หรือว่าจะต้องได้ที่หนึ่งนะก็แค่ลงไปเล่นให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับก็จะได้รับบัตรสร้างห้องฟรีๆหนึ่งใบนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับกิจกรรมนี้มีแค่วันที่ ยี่สิบห้า วันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมเล่นสิบรับร้อยนะครับทุกคนลงเล่นเกมให้ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับรับกล่องสุ่มสกินปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Wither Blitz ไปเลยนะครับจำนวน สิบ กล่องนะในนี้ก็จะมี เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Wither Blitz นะครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของสกินปืนถาวรสุดโกงในสมัยก่อนก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับกิจกรรมต่อมานะครับตลาดแห่งความมืดหลังห้องทำงานของซานินะครับลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกิจกรรมนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมเลยนะครับใครที่อยากจะมาเป็นเจ้าของของรางวัลหรือแฟชั่นสุด rare นะครับสามารถมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับที่ตลาดแห่งความมืดหลังห้องทำงานของซานินะครับในกิจกรรมตัวนี้เนี่ยลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่อยากจะมาเป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะมาซื้อของที่ลดราคาสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถมาซื้อเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ
เอาละครับผมก็สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะผมเป็นเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ Free Fire Party Christmas Night นะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องยอดคนดูพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟเวอร์นะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับผมนะก็จะแจกฟรียกเซิร์ฟเวอร์ไปเลยนะครับผมเป็นเซอร์ไพรส์ airdrop เตรียมรับของรางวัลพร้อมกันยกเซิร์ฟดูพร้อมกันครบรับโค้ดไปเลยนะครับก็สำหรับโค้ดนะครับผมจะมีตั้งแต่กล่องที่หนึ่งนะครับผมนะนี่เห็นไหมจะมีกล่องที่หนึ่งนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับทุกคนนะก็จะมีกล่องที่หนึ่งคือดูพร้อมกัน ห้าหมื่น คนนะครับจะแจกโค้ดนะครับ นี่นะเป็นตั๋วสุ่มนะครับสามใบนะครับ Weapon Royale นะ แล้วก็จะมี หนึ่งแสน คนนะครับจะได้ ท่าทาง Backflip นะครับท่าทาง Backflip ก็จะราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับอืมแล้วก็จะมีอันที่สามนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะครับจะได้เซ็ตชุด Nether Toxin นะครับมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับก็รับฟรีไปเลยนะครับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับทางทีมงานจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือกล่องโค้ดสุดพิเศษที่จะมีขึ้นมาตลอดงานปาร์ตี้ของเราทุกคนสามารถรับไปได้เลยนะครับก็คือ Surprise Box นะครับจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธนะครับจะมีอยู่ด้วยกันห้ากล่องนะครับแล้วก็จะมีกล่องสุ่มสกินปืนนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับจำนวนห้ากล่องแล้วก็กล่องสุ่มสกินปืน Gladius อีกห้ากล่องนะครับแล้วก็จะมีบัตรสุ่ม Go Royal นะครับสองใบนะอันนี้คือแจกตลอดทั้งปาร์ตี้เลยนะครับก็คือทั้งไลฟ์สดอะแจกไปเลยยาวๆนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับนะเริ่ม live stream สดนะสามารถแลกของรางวัลได้ถึงสองทุ่มเท่านั้นในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับจำไว้ด้วยนะก็คือวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้ามีการ live stream สดนะครับแจกของถาวรยกเซิร์ฟนะครับสำหรับ ของรางวัลนะครับแจกฟรีรับได้ยกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับจะเป็นโค้ดนะฮะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมารับชมไลฟ์สดด้วยนะครับดูครบตามเป้า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนรับของถาวรยกเซิร์ฟไปเลยนะครับแต่ว่าต้องมาดูไลฟ์สดเท่านั้นนะครับถึงจะได้โค้ดนะ เอ่อก็สำหรับช่องทางการรับชม live stream สดนะครับจะมีตั้งแต่ Garena Free Fire Thailand นะครับที่เป็นเอ่อ Official หลักของ YouTube นะครับแล้วก็จะมีเป็นแฟนเพจนะครับ Garena Free Fire นะครับนะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับสามารถมาดูไลฟ์สดได้ สอง ช่องทางนะครับก็คือแฟนเพจของ Garena Free Fire แล้วก็ YouTube Channel Garena Free Fire Thailand นะครับอย่าลืมมาดูไลฟ์สดครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเพื่อรับของถาวรได้ฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับ
ประกาศอัปเดตนโยบายการแบนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกวันนี้ยังสงสัยกันหรือเปล่าทำไมถึงโดนแบน ทั้งที่คิดว่าเราไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นแน่ๆ วันนี้จะมาสรุป แปด สาเหตุที่จะทำให้ทุกคนโดนแบนกัน หนึ่ง เลยก็คือใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยแบน สอง ใช้บั๊กหรือระบบเกมในการเอาเปรียบคนอื่นมีสิทธิ์โดนแบนนะครับ สาม ใช้ mod หรือดัดแปลงตัวเกมจนเกิดความเสียหายมีโทษถึงโดนแบนนะครับ สี่ ใช้โปรแกรม boost ความเร็วมือถือที่ไม่ได้ติดตั้งมาตั้งแต่การตั้งค่าของโรงงานมือถือมีสิทธิ์โดนแบน ห้า ใช้โปรแกรมแต่งเป้ายิงโดนแบนแน่นอน หก โหลดและเล่นเกมจากแหล่งดาวน์โหลดที่ไม่ปลอดภัยมีสิทธิ์โดนแบน เจ็ด สนับสนุนผู้จัดทำโปรแกรมโกงหรือ mod โดนแบน แปด แอบอ้างเป็นโปรเรียกยอดเท่ากับโดนแบน หรือใครอยากอ่านเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจของ Garena Free Fire นะครับ กดเข้ามาอ่านที่ลิงก์เพิ่มเติมได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกิจกรรมและก็อัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบอัปเดตเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมีของฟรีแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะ